ประชาธิปัตย์ ทำอยู่2เรื่องดีไหมดีนะครับดีชั่วโมงนี้เลยดีมาก แต่มึงช้าไปแล้วประชาธิปัตย์ กูลืมไปว่ามีพรรคการเมืองนี้อยู่เนาะ ทำแมสแจกป่ะ 100,000 ชิ้น กำลังจะแจกแมส 100,000 ชิ้นไอ้เหี้ย เอาตัวหยาบๆเช้าๆนี่เลยนะไว้ไม่เป็นไรละผ่านปีใหม่เมืองมาแล้วสำหรับผม คือพวกกูเนี่ย ดูแลตัวเองได้แล้วรู้จักเย็บแมสผ้าใช้เองแล้วอะมึงมาแจกเพื่อ ไม่จำเป็นแล้วฮะมึงเอาไปให้หมอ เอาไปให้บุคลากรทางการแพทย์ใช้นะไม่ต้องมาให้ประชาชนซื้อคะแนนเสียงพวกกูไม่อยากได้ อีกเรื่องนึง รัฐมนตรีพาณิชย์ป่ะ เพิ่งจะรู้เหรอถ้าเป็นภาษาเหนือกับ ก้าหูคิงกาว่าสินค้าแม่งแพงแปลเป็นไทยก็มึงเพิ่งจะรู้ตัวเหรอ ว่าสินค้าแม่งแพงไอ้เหี้ยน้ำมันแม่งลดลงทุกวันวันละ 30-40 ตังค์ จนวันนี้เนี่ยดีเซลเนี่ยเหลือไม่ถึง20 บาท แต่มึงเพิ่งจะรู้ตัว ว่าสินค้าแพงเรียกผู้ประกอบการแต่ละที่ใหญ่ๆมานั่งคุยขอลดราคาหน่อยมึงต้องดูแลตั้งแต่วันแรกที่แม่งมีกิริยาแล้วมึงอ่านเกมไม่ขาดเหรอว่าโลกประเทศไทยแม่งเกิดวิกฤตอย่างนี้อะไรตามมาบ้าง ยารักษาโรคปัจจัยสี่แม่งตามมาอยู่แล้วราคามันดีด แต่น้ำมันแม่งลง แต่มึงกลับไม่ไปดูว่าสินค้ามันลงหรือยัง นี่สิประชาธิปัตย์มึงเพิ่งตื่นนอน มึงไปซุกหัวอยู่ไหนกัน3เรื่องนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องไข่ ผมก็ทิ้งคำว่า จะสงสารหรือสมน้ำหน้าดีคงต้องสมน้ำหน้าครับ ไอ้พวกกักตุนไข่นะครับ ประเภทแบบถึงวิกฤตโอกาสมามึงฉกฉวยโอกาสกับคนไทย กักตุนไข่นะครับกักตุนไข่ณวันนี้เป็นไงล่ะร้องขอเปิดกฎหมายให้ส่งออกเสียใจพวกมึงกินไข่เน่ามึงเองเถอะนะจบจากนี้ไปได้กินไข่ถูกนะครับ